อ๋อ
สปาเบนซ์มือสองแพงไหมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่หลายท่านนั้นอยากจะรู้โดยเฉพาะรถเบนซ์ที่ใหม่ขึ้นมา
ครับ
อย่าง E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง โฉม Facelift หรือว่าโฉมไฟรวม
อืม
รุ่นนี้นี่จะผลิตประมาณปี สิบสาม ถึงปี สิบหก
ครับ
และคันนี้ก็เป็น e สองร้อย Facelift
ครับ
ฉะนั้นแบบนี้เนี่ย ราคาประมาณเท่าไหร่ฮะ
สำหรับไฟรวมคันนี้ก็นะครับผมก็สภาพก็มาพื้นฐานก็โอเคแล้วก็ ดูแลเรื่องสปาทำความสะอาดขัดเคลือบสีไปก็งบประมาณอยู่ที่ประมาณหมื่นห้า หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับผม
สตาร์ทหมื่นห้าเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
อ่ะโอเคงั้นเรามาดูนะครับท่านผู้ชมเผื่อคนไหนที่มีรถรุ่นนี้อยู่จริงๆค่อนข้างที่จะใหม่นะ
อืม ก็ยังใหม่อยู่
และคันนี้นี่ถือว่าใหม่มากท่านผู้ชมดูไฟเนี่ยขาวจั๊วเลย
ครับ ใช่
อย่างนี้ยังต้องขัดอยู่ไหมช่างนัท
ขัดครับเราขัดให้อยู่แล้วขัดเคลือบให้อยู่แล้วครับ
ครับ
มันจะมีพวกคราบอะไรอยู่แล้ว
ก็เอาเป็นว่ามันมีเหลืองนิดหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
ครับ นี่ครับกระจังเราขัดกระจังขัดไฟ ขัดสี
ครับ
ครับอ่ะทีนี้เรามาดูส่วนของล้อล้อเป็นไงบ้างล้อพอได้ไหมต้องทำสีไหม
คันนี้ล้อไม่ต้องทำสีครับผมล้ออยู่ในสภาพที่ดีนะครับ
center cap ก็ยังใหม่
ใช่
โอเคแต่ว่าก็จะก็คงมีการถอดพ่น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 น็อตล้อเนาะ
อ่าจะไปดูแลเรื่องทางด้านในซะ
อ่า
ซะมากกว่านะครับก็พวกดุมพวกน็อตล้อก็เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้พวกเบรกพวกระบบช่วงล่างต่างๆครับผม
ครับ ครับ ทีนี้มาดูล้อหลังขวาฮะเออได้เลยนะคันนี้เนี่ยจริงๆก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใหม่ท่านผู้ชมเจ้าของดูแลดีมาก
ใช่
แต่แน่นอนแหละครับ ยังยังไงก็ต้องสวยขึ้นกว่านี้อยู่แล้ว
แน่นอนครับ
อ่ะทีนี้เรามาดูไฟท้าย ไฟท้ายก็ยังได้อยู่นะ
สวยครับคันนี้ยังสวยอยู่
อ่าไม่แตกไม่เป็นขี้เกลือไม่เหลืองนะฮะ
อืมยังไม่แตกลายงาไม่อะไร
แต่มีกันชนนิดนึงไม่รู้ว่าแกจะทำหรือเปล่า
ไม่ทำแค่ปล่อยก่อน
เพราะงานสีใหม่ใช่ไหมเขาไม่เอานะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคท่านผู้ชมเนี่ยเราถ่ายให้ดูนะเจ้าของไม่ทำนะ เพราะว่า
อ่า
ทำตามคำสั่ง
ใช่
อ่าเพราะว่าถ้าทำชิ้นนี้ก็ประมาณห้าพัน
ใช่ครับ
อ่าสมมติว่าให้เราทำสีนะประมาณห้าพัน ส่วนฝั่งซ้ายก็พอๆกันฮะ
อืม
ก็คือโดยรวมรถยังใหม่อ่ะทีนี้เราดูห้องท้ายนิดหนึ่ง
สภาพยังดี
แต่ถึงยังไง ก็แนะนำให้ทำเพราะว่ามันมันจะสวยขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
อืม
หรือบางทีเขาอาจจะเพิ่งล้างมาก็ได้ฮะ เนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะใหม่นะ ปกติรถบ้านเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม แต่ก็ถือว่าลูกค้าดูแลดีนะแบบนี้นะ
ใช่
เนี่ยลืมมีกลิ่นอับเห็นไหม
อืม
เนี่ยพอเราพอเราเปิดขึ้นมาเนี่ยถึงแม้ว่ามันมันจะดูสะอาดอะแต่กลิ่นอับของ กลิ่นที่อยู่ใต้พรมเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงท่านผู้ชม
ใช่ครับ
ครับเอาเป็นว่ายังไงกลิ่นก็จะหอมแน่นอนฮะ ทีนี้เราจะไปดูส่วนของภายในว่า จะมีปุ่มไหมแล้วก็ส่วนของเบาะหนังจะเป็นยังไง เป็นไงบ้างชนะ
คันนี้สภาพดีเลยก็เดี๋ยวทำการฟอก ปรับฟื้นฟูสภาพก็เดี๋ยวออกมาสวยแล้วนะครับเบาะหลังก็ยังสวยนะครับผม พวกชิ้นหนังพวกอะไรก็สภาพดี นะครับ
เบาะหนังสีดำค่อนข้างที่โอเคเลยหลังคาสีดำ
ใช่ครับ
ผ้าหลังคาดูแล้วไม่ตกท้องช้าง
อืม
เดี๋ยวค่อยตรวจดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้มันมันอาจจะมืดไปนิดนึง
ใช่ครับ เพิ่งเข้ามา
แล้วก็ ซองเก็บเอกสารเดี๋ยวให้เขาดูอีกครั้งหนึ่งก็เผื่อเผื่อมันย้วย
ครับ
เรามาดูเบาะนั่งคนขับเนี่ยปุ่มมีไหม
เดี๋ยวต้องลองสปาดูก่อนนะว่ามันจะมี
มันนิดๆเนี่ย
ใช่มันมีนิดๆเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อืม
นิด
เป็นทุกคันสองหนึ่งสองฮะ
ๆใช่ครับ
ครั้งก่อนเป็นเรือหลังเป็นเล็บเนี่ยเบาะคนขับ อันนี้อาจจะมีการพ่นไหม
เอ่อก็ไม่ได้พ่นนะนะครับลูกค้าไม่ได้ให้พ่นก็คือว่าเดี๋ยวฟอกเอาเพราะว่าลูกค้ายังไม่อยากพ่น
อ๋อให้ไม่ไม่ไม่ให้พ่นนะ
ใช่ครับ
ครับ ก็เพียงแต่ว่าฟอกให้เฉยนะ
อืม
ครับพอฟอกเสร็จมันก็ คราบมันก็จะชัดเจนกว่านี้ท่านผู้ชม
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้ไม่ว่ากันแล้วแต่ฮะ แต่ว่าสภาพรับเข้าคือแบบนี้ พวกข้างล่างก็ฝุ่นก็พอสมควรฮะอ่ะพวงมาลัยหุ้มหนังทีนี้เป็นไงบ้างฮะ
อืม หนังยังสวยอยู่นะครับ ยังดีนะยังไม่แตกยังไม่อะไร
ก็
ยังด้านยังสวยอยู่ก็
พอสมควรนะ
ใช่
ลายมงลายไม้เราสปาไงฮะ
ก็เราจะเป็นน้ำยาเคลือบนะครับขัดเคลือบให้ด้วยนะครับเคลือบลายไม้ให้ด้วยนะครับ
ครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเหมือนไม้จริงเลยนะ ท่านผู้ชม ก็โอเคฮะสภาพก็ถือว่า ค่อนข้างดีอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนของ ห้องเครื่องยนต์อ่ะเชิญเลยครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์นิดนึง เลขไมล์คันนี้ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรรถปี สองพันสิบห้า ก็ ถือว่ารถสิบปี รถสิบปีไมล์แสนห้า ถือว่าน้อยไหมช่างนัด
ก็ไม่มากไม่น้อย
ถือว่าน้อยนะ
อ่า
ค่อนข้างที่จะน้อยท่านผู้ชม
ก็ยัง
เพราะส่วนใหญ่ปีละสองหมื่นมันก็ต้องสองแสนข้ามสองแสน
โอเคอยู่ อืม
อ่ะโอเคเรามาดูสภาพโอ้ห้องเครื่องเนี่ย ก็ไม่ทำก็ได้นะเนี่ย
<laughs> แต่เอ่ออยากจะให้ล้างพวก
อ่ะมันก็ detail ยังมีอยู่ detail มีอยู่
คราบฝุ่นคราบอะไรมีครับเนี่ยครับ
อ่าลึกๆยังมีอยู่ท่านผู้ชมแต่ถ้าเราดูเขาเหมือนไปไปร้าน car care มาเลยนะ
ใช่ไปคาแคร์มา
ครับ
ตามซอกตามอะไรมี
อ่าแต่แต่ลึกๆมันกล้องมันจะถ่ายไม่เห็นว่าจะเห็นชัดเจนอยู่ครับ
ใช่ครับ
พวกยางพวกอะไรต่างๆจะมีคราบฝุ่นเยอะอยู่
อืม
แต่ก็ถือว่า โอเคครับ เนี่ยในซอกก็เริ่มมีแล้วเนี่ย โอ้ตัวถังไม่กระยับเลย น็อตสวยมากเนี่ยพวกนี้ก็เริ่มเหลืองใช่ไหม ปอกไฟ
อืม
โอเค โอเคครับสำหรับรุ่นนี้เครื่องยนต์จะเป็นเบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร ตัวนี้ตัว หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า
ครับผม
สำหรับคนไหนที่หาอยู่ก็ น่าเล่นเพราะว่ามันเป็นเบนซินเพียวๆประหยัดน้ำมันเนี่ย
ใช่
สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะ
ได้
เบนซินเพียวๆดูแลแค่ระบบเบนซินอย่างเดียว
อืม
ไม่ต้องกังวลเรื่องไฮบริดเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น
ใช่ครับ
อี สามร้อย BlueTEC ไฮบริด
อืม
ซะเยอะ
ใช่ครับ
อ่าคนไหนกลัวระบบไฮบริดเนี่ยก็มาเป็นตัวนี้แหละ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ราคาก็ดีมากราคาน่าอยู่ที่มันไม่ถึงล้านแล้วท่านผู้ชม
ไม่ถึงแล้วครับ
อ่าแปดเก้าแสนประมาณนี้นะถ้าที่สวย
ใช่
อ่ะโอเคก็เป็นว่า ประมาณนี้สภาพแบบนี้ก็ หมื่นห้าพัน เช่นเดียวกัน ใช้เวลาประมาณเจ็ดวัน เหมือนกัน
เจ็ดวันใช่ครับ
อ่าท่านผู้ชมถ้าคนไหนที่ มีรถบ้านอยากจะทำสปาสภาพแบบนี้ก็ลองมาปรึกษาช่างนัดได้
ได้ครับยินดีครับถ้าท่านใดนะครับอยากนำรถมาเข้าทำสปาปรับปรับปรุงสภาพให้กลับมาสวยมาใหม่เหมือนเดิมนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ช่างนัดชัดเจนครับผม
ขอบคุณช่างนัดมากครับ
ขอบคุณครับพี่วินครับถ้าคุณมีปัญหาเรื่องรถเบนซ์ปรึกษาช่างนัดชัดเจนอู่เบนซ์ วี ไอ พี ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ช่างนัดชัดเจนอู่เบนซ์ วี ไอ พี การตีไม่สุดในย่าน รามอินทรา